ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบเจอกันอีกแล้วเนาะกับป๊อปคอร์นพาปั่นนะจ๊ะ วันนี้ก็มาในเกม Candy นะจ๊ะอ่าครั้งที่แล้วเราเคยเล่นกันไปแล้วนะทุกคน อันนี้จะเป็นครั้งที่สองนะที่จะลองเล่นวันนี้ก็พกทุนมาที่ หนึ่งหมื่น บาทนะจ๊ะทุกคนอ่าเรามาดูกันว่าครั้งนี้จะแตกเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่าอ่ะมาเริ่มกันที่ bet ห้าสิบกันแล้วกันเนาะอ่าเราก็ไปกันรัวๆยาวๆนะจ๊ะทุกคนอ่าทุกคนเคยเล่นเกมนี้ไหม ปกติก็ไม่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะคะทุกคนแต่ครั้งที่แล้วเล่นแล้วมันตก เราก็เลยมาเจอกันอีกอ่าว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องให้คำแนะนำนะคะสำหรับเด็กที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปีนะจ๊ะ ไม่ควรอ่าทำตามหรือว่าเล่นตามนะทุกคนดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเออใครที่แบบอายุถึงแล้วอะไรอย่างนี้ อยากจะลองเล่นลองปั่นนะจ๊ะทุกคนก็ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยเด้ออ่ะหนึ่งหมื่นบาทนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าจะเฮงจะปังจะรวยหรือเปล่า ไปกันแบบชิวๆเบาๆนะจ๊ะที่ bet ห้าสิบเนาะอ่าเราต้องลุ้นไอ้ตัวหมีอ่ะทุกคนสามตัวเป็น scatter แล้วมันก็จะแบบแต่คูณสิบอ่ะคือไม่แน่ใจว่าตอนที่เข้า scatter อ่ะมันจะคูณยังไง คล้ายๆคล้ายๆเกมอ่า Tiger Fortune อะทุกคนคล้ายๆเกมเสือโดดอะอ่าอ่ะดอกนี้รับไปเท่าไหร่คะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาทนะทุกคนปรบมือนะจ๊ะอ่ายังไม่เข้า scatter ก็แตกมาพันกว่าบาทแล้วเนาะอ่ะเราไปกันต่อนะจ๊ะอ่ะเออสองร้อยสามสิบสองบาทนะทุกคนเมื่อกี้ ปังนะแม่ว่าไม่ได้นะจ๊ะอ่ะคือมันแบบแตกแบบงงๆอ่ะทุกคน แต่ว่ามันแตกเยอะก็เลยเล่น เอาจริงก็คือนางแตกทีละแบบทุกแถวทุกแนวอะไรอย่างนี้ แตกได้หมด รับไปอีก หนึ่งพันหกสิบเจ็ด บาทนะจ๊ะ เออ ต้องงี้สิ ต้องงี้สิ ต้องงี้สินะจ๊ะแม่ อ่ะ ไปกันแบบเบาๆ ชิวๆนะจ๊ะวันนี้น้องๆ หนูๆ ไม่ควรทำตามหรือว่าเล่นตามเนาะ แต่ใครที่อายุถึงแล้วหาเงินได้ด้วยตัวเองแล้วอยากจะอ่าลองเล่นตามเคยเล่นที่อื่นที่ไหนแล้วไม่ปังต้องมาที่นี่คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เออรับไปอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ปังอยู่นะทุกคนว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้นะจ๊ะ เออ นี่ทุกคนทุนหมื่นหนึ่งนะบวกมา สามพัน แล้วนะจ๊ะ บวกมาที่ สามพัน กว่าบาทแล้ว ไม่ขาดทุนก็คือถือว่าไม่แย่นะ เอาจริง เอาจริง อ่ะคูณสองเข้าไป ระเบิด ระเบิด อ่ะ เนี่ยทุกคน นี่แหละ นี่แหละที่ต้องกลับมาซ้ำกลับมาเล่น นี่ เพราะเหตุผลนี้เลยน้องแตกแบบไม่ ไม่รู้สาเหตุ แบบมันเยอะ มันแตกเยอะ กำไร สี่พัน บาทแล้วนะจ๊ะ อู้อู้ เนี่ยเขามาแบบเนี่ยเยอะๆอย่างเงี้ยทุกคนมันน่าตื่นเต้นนะเอาจริง เนี่ยมันก็คูณสองอ่ะ เออ แปดร้อยหกสิบเก้าบาท ทุกคนมันแตก มันแตกเยอะจริงนะ เอาจริง เอาจริง เนี่ย ใครยังไม่เคยเล่นนะ ต้อง ต้องปะ ต้องแบบตามแล้วนะเกมเนี้ย เกมเนี้ยเนี่ย ก็รับแต่ก้อนโตไปน่ะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าบาท ทุกคนก็คือยังไม่เข้า scatter หรือว่าอะไรเลย แต่แตกไปแล้ว ห้าพัน บาท เนี่ย ไม่ปังได้ยังไงคะ ไม่ปังได้ยังไง เออ scatter ต้องเป็นน้องหมีสามตัวนะคะ เนี่ย เออ ระเบิด เนี่ย เห็นไหม มาอีก หนึ่งพัน บาท เนี่ย เขาปังนะว่าไม่ได้ แล้วก็น่าจะไม่มี อ่า ซื้อ feature ใช่ไหมทุกคนเกมนี้ไม่มี ไม่มีซื้อ feature ใดๆนะจ๊ะ รุนนอกอย่างเดียวเนี่ยทุกคนแตกอีกพันหกอ่ะ นี่ยังไม่เข้า scatter เลยนะ scatter มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเกม Tiger Fortune อะที่เสือมันจะโดดลงมาเหมือนแบบว่าคูณสิบอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เวลาตอนตอนที่แตกคูณสิบก็ตกใจอะ เออ มาอีกแล้ว คูณสอง คูณสอง โอ้โห ไม่คูณสองให้อ่ะ มาอีก อืม เนี่ย ก็ยังดูลายไม่ค่อยเป็นนะทุกคน เอาจริงเกมนี้ก็ยังดูลายไม่ค่อยเป็น นี่ น้องไม่คูณสองอ่ะนี่ก็ดูไม่เป็นว่ามันจะคูณสองได้ไง เนี่ยเลยนะจ๊ะ เออ ใครชอบเล่นเกมไหนนะคะ คอมเมนต์เข้ามากันได้เนาะ อยากให้เล่นเกมไหน ให้ดูก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เนี่ยรับอีกแล้วทุกคน ก้อนโตอีกแล้วนะจ๊ะแม่ นับอีกทีละพันอะ แตกแบบทีละพันละพันอะ เออ ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้นะจ๊ะ เออ เนี่ย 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 แต่ scatter ยังไม่มีให้ลุ้นเลยนะทุกคน เอาจริง ยังไม่มีให้ลุ้นเลย กำไรเจ็ดพันแล้วนะทุกคน จริงๆ แค่กำไรห้าพันก็โอเคแล้วนะ ไม่เวอร์ไม่วังไม่อลังการ เราต้องอย่าหมิ่นเงินน้อย จริง นะจ๊ะ เออ อีก อีก เนี่ย จรวดเนี่ย เนี่ย ใครเคยเล่นแล้วแตกกันแบบเยอะๆปังๆเท่าไหร่บ้างคะทุกคน คอมเมนต์ให้ดูหน่อยได้ไหมอะ โอ้โห น้องจะระเบิดเป็นคูณสองไหมอะทุกคน ไม่ลุ้นนะ เนี่ย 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 ต้องเหลือมีหนึ่งตัวก็ ก็ได้ scatter แล้วนะ เออ ทุกคน เนี่ย สุดจริง สุดจริง เนี่ยทุกคนก็บวกมาที่ แปดพัน แล้ว นี่ก็มาเล่นให้ดูแบบว่าไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้จริงจังเบ็ดห้าสิบบาท คลิปหน้าเกมหน้านะคะ ใครอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูฝากคอมเมนต์ด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าเนาะ อ่า สำหรับวันนี้ต้องขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย